ไหนมาดูซิแผนนี้มันเป็นยังไง เห็นคนเล่นกันเยอะเหลือเกิน 4114 ขนาดแชมป์ประเทศไทยไม่ใช่ครับ แชมป์โลก ซึ่งเป็นคนไทยก็ยังใช้แผนนี้ครับ 4114 แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตำแหน่งทุกตำแหน่งครับ มันอาจจะเป็น อื่นๆก็ได้ เช่น RCM กับ LCM หรือจะเป็น CAM กับ CDM แล้วก็ตัวรุก 4 ตัวก็อาจจะเป็น LF RF หรืออะไรก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันครับ ซึ่งผมก็ทำออกมาตามความถนัดของตัวเองครับ และแท็กติกก็เป็นสไตล์ที่ผมคิดว่า เข้ากับผมส่วนหนึ่งแล้วก็เข้ากับแผนการเล่นส่วนหนึ่งครับ แต่มันก็อาจจะไม่เข้ากับคนที่เอาไปใช้ก็ได้ครับ แต่ไงก็ลองเอาไปใช้กันดูครับเผื่อจะถูกใจครับ ตอนแรกที่เซ็นเซอร์ชื่อกองหน้าไว้ครับ ก็คิดกันนะครับว่าซ้ายโดขวาเบลครับ ตัวทำเกมเป็นเมสซี่ครับ แล้วก็หน้าต่ำเป็นสลาตันครับ ใครครับที่จะเทพพอมาเล่นร่วมกับคนพวกนี้ได้ครับ ก็เดากันไปก่อนครับ แล้วมาดูเกมรับจังหวะนี้ก่อนครับ เห็นครับว่าเขาจะต้องจ่ายทางนี้แน่ๆครับ ก็พยายามปิดทางจ่ายทางนี้ของเขาไว้ครับ แล้วก็เกมรับจังหวะนี้ครับ มีเกือบทุกคลิปครับ เห็นทุกคลิปครับ การป้องกันจังหวะแบบนี้ครับ คือการบังบอลไว้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับบังไว้ครับ เขาทำอะไรไม่ถนัดครับ แล้วเขาก็แบบเสียบอลครับ คือทำอะไรไม่ถนัดครับ ทำให้เราตัดบอลไปได้ครับ และจังหวะนี้ครับเป็นการดูการเคลื่อนที่ของกองหน้าครับ เนี่ยครับ เห็นแล้วครับว่าเขาจะเติมขึ้นไปครับ ก็วิ่งขึ้นไปคู่กับเขาครับ ทำให้เขาไม่หลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูง่ายๆครับ นี่ครับ แล้วใส่จังหวะดักทางไปครับ แล้วก็มาดูการยืนโซนแนวรับของแผนนี้กันบ้างครับ นี่ครับ หลัง2แบ็ก2ครับ แล้วมีมิดฟิลด์ตัวรับ1ตัวครับ ซึ่งคนที่เล่นเกมรับก็จะมีแค่5ตัวนี้เท่านั้นครับ ตัวอื่นนี่แทบจะไม่ลงมารับเลยครับ แล้วก็เหตุผลที่ตัดเกมรับมาให้ดูน้อยครับ คือเกมรับแต่ละแผนนะครับ การรับก็ค่อนข้างคล้ายๆกันครับ เพียงแค่ว่าการยืนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ครับ แค่ไม่เหมือนกันเฉยๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาสักคลิปหนึ่งแล้วกันครับ ที่พูดถึงเรื่องเกมรับแบบว่าอย่างเดียวเลยครับ ให้ดูกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆครับ การเข้าบอล การบังบอล หรือการอ่านจังหวะกองหน้าครับ เอาไว้รอดูกันในคลิปนั้นเลยครับ พูดมากจนเกมรุกมันจะหมดอยู่แล้วครับ มาดูจังหวะนี้เลยดีกว่าครับ เมสซี่ครับ นี่ครับ ตอนแรกใช้ยาย่าตูเล่เป็นกองหน้าครับ เพราะว่าไม่มีกองหน้าครับ นี่แล้วหลบลูกนี้ มาได้สวย ไม่ใช่ดิ หลบลูกนี้มาได้ฟุกมากครับ แล้วยิงเข้าไปครับ จังหวะนี้ครับ กองหน้าตัวต่ำตัวทำเกมครับ ลงมาทำเกมครับ ส่งไปถึงกองหน้าครับ ชิชาริโต้ครับ แต่ว่าตัวที่เซ็นเซอร์ไว้ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกองหน้าขัดตาทับเฉยๆครับ กองหน้าที่ผมเลือกไว้รับรองโหดกว่านี้เยอะครับ จังหวะนี้ครับ แบ็กซ้ายเติมขึ้นมาครับ แล้วมันรู้สึก มันโล่งๆไงไม่รู้ครับ เลี้ยงกินพื้นที่มาได้เพียบเลยครับ แล้วก็หลบโกมาทำให้ได้ประตูในจังหวะนี้ครับ สลาตันครับ โดยส่วนตัว CAM ในแผนนี้จะเป็นตัวที่ทำเกมจ่ายบอลซะมากกว่าครับ ไม่ได้มีบทบาทในการทำประตูมากเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่การทำประตูจะเป็นของ 4 กองหน้าครับ ซึ่งมีถึง 4 ตัวครับ แค่นั้นมันก็มากพอแล้วครับ ในเมื่อเรามีตัวเทพๆครับ เราก็สามารถเล่นอะไรลูกเล่นได้เยอะแยะครับ นี่ครับความผิวของโรนัลโดครับ โรนัลโดโชว์ครับลูกนี้ แต่ว่านี่ยังไม่ได้ครึ่งของกองหน้าที่ผมเลือกมาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ จังหวะนี้มาแล้วครับโรนัลโดครับ เสียบอลครับ แต่ <laughs> ยังโชคดีครับ สไลด์มั่วๆลูกนี้มาได้ครับ แล้วส่งไปถึงเมสซี่ครับ ทำให้ได้ประตูในจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้มาดูเมสซี่กันบ้างครับ นี่ครับ และพิ้วเข้าไปครับ และหลบมาครับ และยิงติดครับ และจังหวะแบบนี้ครับ ผมแนะนำเลยครับ จังหวะแบบนี้ครับ กดตัวยิงรัวๆ <laughs> กดตัวยิงรัวๆไปเลยครับ เดี๋ยวมันมั่วๆมันก็ยิงได้เองครับ ยายาตูเล่ครับครองเกมไว้ครับ แล้วส่งเข้ากลาง แล้วส่งจังหวะเดียวมาถึงกองหน้าครับ ชิชาริโต้ครับ ยังไม่ได้ไปไหนครับ และจังหวะนี้ครับ เมสซี่เปิดมาถึงโรนัลโดครับ และโรนัลโดมาเล่นลูกนี้ค่อนข้างดีครับ มันพิ้วอะครับ และจบดีด้วยครับ ประตูจังหวะนี้ทำค่อนข้างเก่งครับโรนัลโดครับ และนี่ครับ เสียบอลครับ แต่ว่านี่ครับ อย่างที่เคยบอกไว้ครับ เป็นการเดาๆครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ก็แล้วแต่ดวงกันไปครับ จังหวะนี้ครับ เป็นการเปิดตัวครับ นี่ครับ กองหน้าคนใหม่ครับ ที่บอกครับ เก็บตังค์ซื้อตั้งนานครับ แล้วส่งไปถึงโรนัลโดครับ ยิงมุมแคบเข้าไปครับ และนี่ครับ จังหวะนี้ครับ ยิงตั้งนาน ยิงแล้วยิงอีกไม่เข้าครับ ส่งมาถึงตัวนี้ครับ นี่ครับ แดนบอกว่าแค่นี้ทำกันไม่ได้เหรอ <coughs> แดนนี่เวลเบกครับ กองหน้าที่ผมเลือกมาแล้วครับ และจังหวะนี้ครับ แบ็กซ้ายครับ และเมสซี่ครับ อย่างที่บอกครับ เป็นตัวเปิดบอลทำเกมซะมากกว่าครับ และส่งมาถึงโรนัลโดครับ ทำให้ได้ประตูในจังหวะนี้ครับ มาดูจังหวะนี้เลยครับ สลาตันครับ มาถึงเบลครับ มีดึงจังหวะรอนิดหน่อยครับ และนี่ครับ มันดูโล่งๆครับ ก็เลยเลี้ยงเข้าไปยิงได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ จังหวะนี้ครับ มันดูโล่งๆแปลกๆครับ แล้วก็นี่ครับ ฟิลิปลามครับ เปิดมาถึงตัวทำเกมครับ เมสซี่ครับ เป็นตัวที่คอยจ่ายบอลอย่างที่บอกครับ และเปิดมาถึงสลาตันครับ พื้นที่โล่งขนาดนี้ครับ แล้วยิงซะแรงเลย จังหวะนี้ครับ แบ็กซ้ายเหมือนเดิมครับ มาถึงเมสซี่ครับ วิ่งไปทั่วสนามเลยครับ และจ่ายมาถึงสลาตันครับ นี่ครับ ยิงเบาๆก็เป็นนี่นะ <coughs> ไม่ต้องยิงลงยิงแรงขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องการยิงแรงเนี่ยครับ มันต้องแบบ อย่างนี้ครับ <coughs> แดนนี่เวลเบกเองครับ เรื่องยิงแรงขอให้บอกครับ จังหวะนี้ครับเมสซี่เหมือนเดิมครับส่งมาถึงซลาตันครับและออกไปถึงปีกครับเบลครับ และเปิดเข้ามาครับและ <laughs> มันติดกันหมดครับแต่ดันไปเข้าทางเวลเบกครับ เกิดเป็นเวลเบกที่มันสบายจริงๆครับ และจังหวะเขี่ยจังหวะนี้ครับ เมสซี่ทำเกมขึ้นมาครับและเขาเลือกที่จะวิ่งลงครับไม่เข้าบอลครับ และนี่ครับขอบอลจากโรนัลโดครับและแดนนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ จบสกอร์ได้ดีครับ และจังหวะนี้ครับแดนนี่อีกแล้วครับและยิงเข้าไปครับล้ำหน้าครับ เซ็งกันเลยครับแต่จังหวะนี้ครับนี่ครับแดนนี่เข้าไปฉกครับและยิงง่ายๆเข้าไปครับ ไม่ได้มีดีแค่การจบสกอร์ครับเวลเบกครับนี่ครับดูจังหวะนี้ครับ killer pass ไปถึงเมสซี่ครับ ทำเกมก็ได้ครับคุ้มค่าสมราคาจริงๆครับ มาดูจังหวะนี้เลยครับ เมสซี่ครับปั่นไม่เข้าครับแต่นี่ครับ มันง่ายๆครับเกิดเป็นเวลเบกมันง่ายๆไปหมดครับไม่ว่าอะไรครับ มาดูจังหวะนี้ครับส่งไปถึงเวลเบกครับ และส่งให้สลาตันครับและนี่ครับพลิกเข้ามาครับ และดูความนิ่งครับหลอกผู้รักษาประตูหนึ่งจังหวะครับและยิงเข้าไปครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ นี่ครับ ฉกบอลไปยิงก็ทำได้ครับ ร้ายกาจจริงๆครับเวลเบกครับ เขาเปิดมาครับและส่งทำชิ่ง one-two กับเพื่อนครับและมีหลอกด้วยครับ มันร้ายกาจจริงๆนะครับ เวลเบกครับ ฝันร้ายของกองหลังจริงๆครับ จังหวะนี้ครับทำเกมขึ้นมาอีกแล้วครับ และสลาตันครับหลุดไปแล้วครับและเห็นเวลเบกครับเลยจ่ายเข้ามาให้ยิงครับถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่จ่ายนะครับเห็นว่าเป็นเวลเบกเลยจ่ายครับ แล้วเวลเบกครับมาอีกแล้วครับส่งไปถึงสลาตันครับ และเป็นโรนัลโดบ้างครับโรนัลโดบอกว่าถ้าเกิดมาไม่เทพเหมือนเวลเบกก็ต้องทำกินเองครับ <laughs> จังหวะนี้โรนัลโดหลุดเข้าไปยิงครับ ทำได้ดีครับโรนัลโดครับ จังหวะนี้ครับยาย่าครับส่งไปถึงเวลเบกครับและยิงนี่ขนาดติดครับบอลยังกระเด้งเข้ามาเข้าทางครับ ร้ายกาจไปไหนครับ ยาย่าครับเปิดไปถึงซาลาตันครับและโดเติมขึ้นไปแล้วครับหลุดอย่างนี้ก็ถือว่าจบสกอร์ได้คมครับโรนัลโดครับ มาในจังหวะนี้ครับฟิลิปลามครับเปิดมาถึงเบลครับ และส่งไปถึงตัวทำเกมครับเมสซี่ครับและดูเวลเบกครับ เลี้ยงรอครับแล้วดูความเหี้ยมเกรียมครับนี่ครับจ่ายลูกนี้มาทะลุไปถึง3คนครับ โหดร้ายจริงๆครับ killer pass ลูกนี้ แล้วเวลเบกครับลูกนี้ครับมีหยุดและสับขาครับ ได้จุดโทษเลยครับ เวลเบกบอกว่าโทษใครไม่ได้นะเพราะว่านายหยุดเราไม่อยู่เอง ทำให้ได้ลูกโทษในจังหวะนี้ครับ และเหมือนกับว่าเขาจะมีธุระหรือเขาจะไปไหนก็ไม่รู้ครับ ทำให้ผมฟลุกชนะมาครับนัดนี้ครับโดยการชนะบายครับ และเกมเมื่อกี้ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วครับ ในการที่จะผ่าน quest ครับที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ 1,800 นั่นเองครับ ก็ค่อนข้างสนุกเหมือนกันครับแผนนี้ครับ 4114 ครับ ถ้ามีตัวรุกดีๆครับอย่างที่เลือกมาครับโดเบลหรือเมสซี่อะไรพวกนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ CAM ของแผนเนี้ยที่ผมเห็นเยอะๆเลยนะ จะเป็นโรนัลโดครับเอ้ยไม่ใช่โรนัลดินโญ่ครับ2007ครับซึ่งมันส่งบอลได้ค่อนข้างดีครับ แล้วมันก็เล่นเกมรับได้ดีด้วยครับซึ่งดูเหมือนมันไม่น่าจะเล่นได้ดีครับแต่มันเล่นเกมรับเบียดบอลแย่งบอลอะไรอย่างนี้ครับค่อนข้างทำได้ดีเหมือนกันครับโรนัลดินโญ่2007ครับ และช่วงนี้ก็เป็นการบอกข้อมูลต่างๆครับว่าไปผ่านอะไรมาบ้างครับ แล้วก็มีอยู่นัดหนึ่งครับที่มันดันหลุดครับ แพ้บายเลยครับและเป็นนัดที่แบบว่าถ้าเกิดชนะก็จะขึ้น 1,800 แล้วครับดันหลุดครับ เซ็งกันเลยทีเดียวครับ ไม่อยากจะบอกครับว่าผมคิดออกแล้วครับว่าแผนหน้าจะทำทีมอะไรครับย้ำนะครับว่าเป็นทีมครับ แต่ไม่อยากใบ้ครับเพราะว่าผมคิดคำใบ้มานานมากครับไม่ว่าจะใบ้คำไหนก็รู้แน่นอนครับเอาเป็นว่าไม่ใบ้แล้วกันครับ และนี่ครับเห็นหลายคนถามมาครับว่าบอกตำแหน่งผู้เล่นด้วยครับนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับของทุกคลิปเลยครับมีทุกคลิปเลยครับ มาสรุปแผนนี้กันดีกว่าครับ 4114 ครับซึ่งมันก็มีการเลือกเล่นหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น เอา CAM ลงมาเป็น CM หรือใครไม่ถนัดปีกก็จะเป็นกองหน้าตัวต่ำ2ตัวครับแล้วก็กองหน้า2ตัวหรือจะยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดครับแผนนี้ทำเกมบุกอย่างที่เห็นครับแน่นอนครับมันเป็นการทำเกมบุกค่อนข้างดีครับเพราะว่ามีตัวรุกเยอะครับส่วนเรื่องเกมรับแผนนี้ค่อนข้างทั่วๆไปครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากครับ แล้วก็แผนนี้ครับมันเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายออกปีกแล้วเปิดเข้ามาทำประตูหรือว่าบอลทะลุช่องครับหรือเกมสวนกลับครับแล้วแต่แท็กติกที่เราจะวางลงไปสู้กับเขาครับเลือกเล่นได้หลายวิธีมากครับ และถ้าข้องใจอะไรอ่ะ <coughs> และถ้ามีปัญหาตรงไหนก็มาถามใน Facebook Fanpage ได้ครับหรือจะเมนไว้ข้างล่างคลิปก็ได้ครับจะพยายามมาตอบอย่างสุดความสามารถครับแล้วก็คลิปนี้ก็ต้อง จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม